นางสาวกนกพร ปรัชญาเศรษฐ์ผู้จัดการ WeTV ประจำประเทศไทย บริษัทเทนเซ็นจำกัดเปิดเผยว่า WeTV ให้บริการในไทยก้าวสู่ปีที่ 5 ซึ่งที่ผ่านมาถือว่าประสบความสำเร็จ โดยปัจจุบันมียอดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน 45 ล้านครั้ง และยอดผู้ใช้งานประจำ 13.5 ล้านคนต่อเดือน ถือว่าเติบโตเพิ่มขึ้นกว่า 20%เมื่อเทียบกับปีที่แล้วค่ะ และมียอดรายได้จากการสมัครสมาชิก แบบเสียเงินรายเดือนเติบโตขึ้นถึง 62%โดยผู้ชมใช้เวลาบนแพลตฟอร์ม 120 นาทีต่อวัน สำหรับภาพรวมของวิดีโอสตรีมมิ่งหรือ OOT ในภูมิภาคอาเซียน ถือว่าที่มีการแข่งขันอย่างดุเดือดจากผู้เล่นหลายแบรนด์ในตลาด โดยมีอัตราเติบโต 15-20%ซึ่งทาง WeTV ก็ตั้งเป้าหมายเติบโต 15-20%เช่นกันในปีหน้าค่ะสำหรับแผนธุรกิจปี 2567 มุ่งเน้นการเชื่อมโยง Ecosystem โดยมี 2 กลยุทธ์หลักคือ 1. กลยุทธ์ด้าน Original Content หรือ WeTV Original นำผลิตคอนเทนต์กลุ่มซีรีส์วายจำนวน 6-8 เรื่อง ซึ่งคนไทยนิยมค่ะ และรายการ Idol Survival ช่วงเอเชีย ที่เป็นเรือธงในการทำตลาด รวมถึงการนำเสนอ Original Content ที่มีความหลากหลาย ส่งตรงจาก Tencent Video ค่ะ พร้อมกันนี้ยังได้เปิดตัว zhaolusi เมกะสตาร์ดาวรุ่งจากจีนที่มีผลงานโดดเด่น และมีฐานแฟนคลับทั่วโลกขึ้นเป็น Global Ambassador เพื่อช่วยสร้างการรับรู้ของแบรนด์ไปยังผู้บริโภคในวงกว้างยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนรายการช่วงเอเชีย รายการ Idol Survival ชื่อดังจาก Tencent Video เพื่อเฟ้นหาศิลปิน International Idol Girl Group กลุ่มแรกที่จะแจ้งเกิดจากประเทศไทย และเปิดเซอร์ไพรส์ในการร่วมงานกันครั้งแรกกับ jacksonwang ในบทบาท Lead Mentor อีกทั้งยังได้ค่าย Light Entertainment มารับหน้าที่ดูแลการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มแรกจากรายการอีกด้วยค่ะสำหรับกลยุทธ์ที่ 2 คือการสร้างประสบการณ์ให้กับผู้ใช้งาน เพื่อเชื่อมบริการจากโลกออนไลน์สู่โลกออฟไลน์แบบครบวงจร และสร้าง community ให้แข็งแกร่ง อาทิเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ Bubble ที่เปิดให้แฟนๆ สามารถแชทพูดคุยกับศิลปิน และดาราที่ชื่นชอบได้อย่างใกล้ชิด เชื่อมโยงประสบการณ์ระหว่างแบรนด์กับผู้บริโภคในรูปแบบใหม่ และฟีเจอร์สำหรับนักโฆษณาอย่าง New Video Space Screen ที่จะช่วยเพิ่ม CTR ได้ถึง 100%เป็นต้นค่ะ